นะขอไม่มากเลยโยมขอตามกำลังของศรัทธาญาติโยมนะจ๊ะ เชิญเลยจ้าเอามาเด้อญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย นี่ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านแล้ว นี่ มาต่อเติมเสริมศรัทธา มาแต่งเติมเสริมบุญกุศลร่วมด้วยช่วยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม
เสียงเลยโยมเขาบอกเสียงมีเงินก็มาเสียง
วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ
นะ
บรรยากาศกลางคืนนะครับผม
ยังไม่มีใครมาทำบุญเลยโยม
วันนี้พาเพื่อนๆมาชมครับหนัง3จอนะครับประชันกัน
ร่วมกัน มาสร้าง
วันนี้วันที่ 4 นะครับ
ร่วมกัน
กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็มีงานนะครับมีงานที่วัด
นี่มาร่วมด้วย
พุทธสมพรนะครับ
นะสร้างบุญกุศลร่วมกัน
ก็ได้ จัดมหรสพนะครับ มีภาพยนตร์นะครับมีลิเก มีรำวง
ก่อนจะไป
พาเพื่อนๆมาชม
ก็มาบูชา
หน่วยหนังนะครับ
ไม้บูชาปืนนะใส่เตา
3จอนะฮะ3จอ
เพื่อจะได้หล่อหลอมองค์พระ
ก็มีหน่วยของอภินันท์ภาพยนตร์แล้วก็น้องใหม่ก็เมืองใหม่ภาพยนตร์ครับ
ช่วยกันมาสร้าง
แล้วก็
มา
พจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับอยู่ทางโน้น
พระสร้างพระร่วมกัน เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า มาเด้อฉันยังไม่ให้อีกนะถ้ายังไม่มีใครมาทำบุญเนี่ยฉันยังไม่ให้ดนตรีเลย
ตอนนี้ทาง หน่วยหนังแต่ละหน่วยครับลองฉาย ลงสู่จอนะครับลองฉายอยู่นะครับผม นี่ก็อภินันท์ภาพยนตร์นะฮะ
เชิญเลยจ้าเชิญเลย
ไปชมบรรยากาศกันไปนะครับผม
นะ มาสร้างบุญเสริมบุญเสริมศรัทธา การละเล่นของ
ทางนี้ก็เมืองใหม่นะฮะ เมืองใหม่ภาพยนตร์ หนังอยู่อำเภอสตึกนะครับอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับ
มีลูกศิษย์ลูกหา
ทางนี้สองหน่วยก็ตั้ง จอติดกันนะครับผม อีกหน่วยก็อยู่ทางโน้น พจน์ฟิล์มครับ สำหรับ งานนี้ครับก็ หลายวันครับตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 นะครับวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 ถ้าใครอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญนะครับ ที่บ้าน โนนแดงนะครับ ตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ทุกอย่างเลยล่ะระวัง
พจน์ฟิล์มก็กำลังลองฉายอยู่นะครับ อันนี้อภินันท์ภาพยนตร์ อันนี้ก็เมืองใหม่ภาพยนตร์ครับผม
ถ้ามันเว้าภาษาอีสานได้ ผมจะยอมกลับบ้านนำมันถ้ามันเว้าบ่ได้ ผมบ่กลับดอก ผมบอกมันแล้ว ผมจะอยู่นี่ You learn to speak Isan correctly. I'll go back with you.
ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม
งาม
ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe
แดงอะนะ
ช่องวินัยสุทธิด้วยนะครับ
เรื่อยๆบ่ฮู้อยู่ว่า
แต่ก็มีช่องใหม่นะครับ วินัยสุทธิเหมือนกันภาษาไทยนะครับ ก็เปลี่ยน มาลงหนังนะครับอีกช่องหนึ่ง
ยามนอนอ้ายก็คิดฮอด
สวัสดีครับ
ยามกินข้าวก็คิดฮอดขนาดยาม